นี่นะครับ
เอามา
หมดสุภู
มือถ่ายเขากินหมดเลย
แน่อย่าว่าของฉันแม่ล่ะโอ้ย เขาเอิ้นว่ามอบเขานะครับนี่
เกี่ยวง่าย
นี่นะครับ ผู้ใดว่าเคยเป็นชาวนาก็เบิ่งเอานะครับว่ายากหรือง่าย
ๆเอายากหลาย
กว่าสิได้เข้ามาเนาะครับบ่แม่นง่ายๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้นะครับ ช่องนิตอิน Channel เฮานะครับสิพาพี่พาน้องนะครับมาเกี่ยวข้าวนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวแล้วเฮาก็สิ เอารถมาใส่เลยนะครับ ว่ามันสิเหย้ารถแห่แต่หมู่บ้าน
บ่ได้ไปเมาขึ้นอีก้
เฮ ย
เมาสนุก
นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปตรงกลางๆเนี่ย
บ่ยากเนาะครับบ่คือสมัยก่อนเนาะครับ
เออพอ เลยไอ้นี่เอาขึ้นไป
มื้อนี้เฮามาส่องเบิ่งช่างแปลงเนาะครับมื้อวานนี่ฟ้อนอันกองกฐินนำเขาย่างๆอยู่เนาะครับ ว่าแม่นสิบ่ฟื้น นะครับ อันขาดบ่ได้คือส้มตำนี่ล่ะ เอาเผ็ดๆเนี่ยเด้อ นะครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำซุมตาเฮาเด้อ บ่ทันได้กินดอกครับ เอิ้นไว้ก่อน เดี๋ยวตอนกินก็สิเอิ้นอีกเทื่อนึง นี่นะครับเพิ่นเป็นเจ้าภาพได้มื้อนี้นี่เสื้อแดงๆนี่มื้อวานเจ้าคือบ่ไปฟ้อนกฐินนำเขา ย่านผิดกันกับผัวบ่ ย่านหึงผัวซั่นบ่หรือบ่จังไดคือบ่ไป อีหยังก่อนนั่นอ้อมหนู
จ้า
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่อ้อมหนู บาดนี้ ถ้าเฮาก็แกล้งมาทำท่ามาสละว่าเขาเกี่ยวเขาจริงๆแล้วอยากมากินนำเขาเนาะ
น้ำท่วมน้ำหลาย ปลาหลาย
กินท่ามกลางบรรยากาศนะครับปลาเขาได้ครับ
เจ้าคุณทำเป็นถุง
ฟังได้ที่ล่ะ
มาเด้อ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  เข้ามาเข้ามา
นี่นะครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน
มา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 
ขันบ่มาตากล้องกินหมดก่อนได้นี่
เมียนบ่เหลือแล้ว
ก็ตำถั่ว
บ่ได้ออนซ่อนบ่ได้ทาหน้าไผได้นี่ นะครับ
เอามา มือถ่ายเอากินหมดเลย
แหน่อย่าว่าของฉันแม่ล่ะโอ้ย พ่อแม่พี่น้องบรรยากาศนะครับ รูปแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
หอมหนูเลย บ้าน
มีหยังแน่ครับเขานั่น
ตำวิ่งปลาออมหนู
โอ้โหนะครับพ่อแม่พี่น้อง ปกติเพิ่นสิอยู่หน้ารถแห่ได้ครับนั่นเสื้อ สีฟ้าๆนั่นเนาะครับพ่อใหญ่หำ บัดหาตอนล่ำใส่เสื้อแดงๆก็เอิ้นอีเสื้อแดงเนาะครับ ถ้าเฮาซ่อมรถไถแล้วเนาะครับเฮาก็สิเกี่ยวต่อเนาะครับรถไถเพ่เนาะครับแล้วกินข้าวรอจังหวะอยู่เนาะครับ
เกี่ยวรถเกี่ยว
รถเกี่ยวเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอันรถเกี่ยวก็บ่เป็นตาสะแตกดอกครับเกี่ยวน้อยๆนึงก็เพ่ทิ่มแล้ว บอกว่าให้ซื้อรถแห่มันจังสิฟ้อน เดี๋ยวซื้อรถไถมันก็พาเขาทงทีเนาะ
รถแห่ก็ยากอีกละ
บ่ อย่าง อันปิดเสียงก็บ่ได้ วัยรุ่นสิยิงหัวเอาอีกรถแห่นั่นปิดเพลงมันวะ นี่นะครับ
อิ่มแล้วนะ
ลูกหลานตาเฮานะอร่อยป่ะลูก อร่อยป่ะครับ
บอกตาอยู่
นะครับ
เดี๋ยวอาย เขิน
ลูกหลานบ้านผมยังสี่ละครับลุยลุยยังสี่นะครับ ลุยคือตะกล่องนี่ล่ะ เบิ่งแต่หนายับเบิดลุยหลายถึงส้นตีนเขานะครับ บ่จ้างแปลงนี่เด้อครับเพิ่นเป็นช่างใหญ่เด้อครับนี่
มากินข้าว
นะครับ
เห็นบอกว่า
ปกติอันนี้เพิ่นหัก เพิ่นซื้อก็ได้อยู่ดอกครับอันเขานั่นแต่ว่าเพิ่นหักอยากเฮ็ดด้วยฝีมือเพิ่นนะครับ หรือแม่เฒ่าบังคับก็บ่จักเท่านี้ ไงลูกอร่อยไหม เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินน้ำแดดีล่ะ FC ตาเฮา
มาว่า ตำส้ม
เขาเด้อกินเขา
นี่เบากำนะครับมาจากไอ้บึงพุ่นได้นี่
มาแต่บนล่ะมากินส้มตำนี่
แล่นมากินส้มตำนี่
กินตากินบ่ทันแล้วนี่เบิดสองอะไรนี่
นี่นะครับ เบิ่งที่ล่ะกินไปสองจานสามจานแล้ว
อาบัด บัด ไอ้ กินอย่างเดียว ถ้ากินเขาแล้ว
ไปติดตามเพิ่นได้เด้อครับนี่หน้ารถแห่นี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเฮ็ดอาชีพใหม่ได้นี่ <laughs>